สวัสดีครับผมช่างผ่องนครพนมนะครับ วันนี้จะมาเปิดขายมีดพกแปดนิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นมีดแคมนะครับ เป็นงานตีร้อนจากเหล็กแหนบ ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับ ชุดนี้จะเป็นด้ามจะเป็นไม้พยุงลายนะครับ ใบแปดนิ้วสันหกมิลนะครับ ใบกว้างสุด หนึ่งจุดเก้า นะครับ ชุดนี้จะเปิดขายที่แปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะครับ เป็นมีดแคมแปดนิ้วนะครับ สนใจเล่มไหนแอดไลน์ได้เลยนะครับ แปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะครับ